อ่ะ น่าจะ stream ได้ละ
พ่อค้านั้นเข้ามาอีกแล้วอ่ะ
ครับผม
ค้า ค้าที่แกล้งเราอ่ะ จำได้ปะ
หืม
ที่ อ่า ชื่อค้า ที่ว่าเลือดน้อยแล้วตีแรง
มีด้วยเหรอคนแกล้งเรา
ก็นี่ไง จำไม่ได้หรอคนนั้นอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะพ่อดู stream ก่อนเอ๊ะ stream จะปรับภาพ stream ยังไง สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับผม
สวัสดีด้วยนะครับ ได้ยินเสียงกันไหมได้ยินเสียงกันไหม
ดูเหมือนตรงช่องทางนี้จะไม่ทำงาน
มาแล้วครับ
สวัสดีครับผม
ฟังอะไรจ้ะ
เมาแล้ว
มาแล้ว
เมาหรือมาแล้ว
เย่
ใช่ไหม ตอนในการเต้นนี่ต้องใช้สิบห้า Robux ด้วยหรอ
หืม
ถ้าเต้นอ่ะต้องเต้นเกมนี้ต้องเต้นใช้สิบห้า Robux เพื่อการเต้นหนึ่งครั้ง
หมายถึงให้ซื้อจ้ะ
คอยซื้อผ้าเต้นด้วย
เย่ อ่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ฝีมือคืออะไร
ขออนุญาตจัดนิดหนึ่งซึบ
ถ้า ถ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยนะครับผม
รับแอดผมด้วยชื่อสแตม
โอ้น้องสแตม ชื่อสแตมเหรอสแตมเหมือนกันเลย สวัสดีด้วยนะครับผม ตอนเมื่อกี้มั่วอีตัวกันนิดนึง
เราบอกเขาบอกว่าใช้สิบห้าบาทเต้นหนึ่งครั้ง
ไป let's go ดีกว่า
เอ้ย
พี่ครับจำผมได้ไหม
จะคุยกับน้องแวมไพร์แป๊บนึงเขาบอกว่าฟรี
นากิ
เล่นด้วยครับ
นากิตามเข้ามาเลย
รอนากิก่อนนะรอนา
รอนากิก่อน นากินี่เราไม่เคยเล่นด้วยเลย โอเค เข้ามาเลยครับนากิ นากิชื่ออะไรนะ เมื่อกี้ตกลง
แต่ว่านายบอกว่า
กับ สิบสอง วาย ยังไม่ได้เล่นด้วยกันเลย
แต่ถ้ามีคน
ครับผม
มาแกล้งเราล่ะ
หมายกตี เดี๋ยวเปลี่ยนอาชีพกลับก่อนไหม
อ่ะพ่อไม่ต้องเบียดก็ได้นะ ตัดจริงเขาซื้อแต่แต่ต้นเลยยังได้เดี๋ยวเราซื้อให้
โอเค
ใช้แค่หกสิบเองเก็บทีก็ได้เจ็ดสิบแล้ว ซื้อให้ซื้อให้
อ่ะ พร้อมหรือยัง ไป
เข้าแล้ว
คนอ่าน่าจะไม่เยอะ
รับแอดผมหน่อยได้ไหม
ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวสักครู่นะ
ไม่มีใครอื่นนอกจากพวกเรา
คนไหนยังไม่เคยเล่นก็อันนี้ เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับ น้องแวมไพร์เราเล่นด้วยกันบ่อยไปเปล่า แบ่งคนอื่นบ้างเนาะ
ห้าคน
เก้าคนนะครับ น่าจะทันกันหมด
อ้าวเซิร์ฟนี้มีเก้าคนพอดี
เอามีคนไม่พอ เออคนก็ประมาณนี้พอดี โอเคนะ
อ้าวคนเก้า
ไป
เออทุกคนไปหมดเลย รวมถึงน้องแวมไพร์ก็ด้วย
สวัสดีครับผม
รวมถึงน้องแวมไพร์ที่ได้เล่นทุกครั้งที่เรามานี้เลยใช่ไหม
ใช่ น้องแวมไพร์นี้
ได้เล่นทุกครั้งเลยทุกวันเลย น่าจะดีใจน่าดู
จะ โอเค อย่าเย
ผมไม่ได้เล่น
อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับ
มันเก่าคนไหน แต่มวยซั่วมากเลย
อย่าแย่งของกันนะครับ แบ่งๆกันมั่งนะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหน้องแวมไพร์ฮะมีคนเป็นอาชีพม้า
แล้วก็
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากเล่นกับพี่ต้องทำไงครับ
ก็ดูไลฟ์บ่อยๆ นะ แล้วก็มาปุ๊บ
ขอหน่อย
หมาป่ากี่คน
พี่ลบเพื่อนได้ไงคะ
ม้าขอทีม้าม้าม้า ม้าเพราะมีคนเป็นม้า
พี่ลบ พี่ลบเพื่อนได้ไงคะ
เพราะมีคนเป็นม้ามีคนเป็นม้า
อ๋อเหรอ ไม่ทำบั๊กนะ ขี้เกียจ รอไปพร้อมกันนะครับ
สามารถซื้ออาร์ได้ด้วยนะมีคนเป็นม้าวิ่งไว
อืม
วิ่งไวเป็นอาชีพม้าสามารถใส่อาร์ได้ด้วยนะรู้ปะ
ไป อันนี้ของใครอีกเนี่ย
สามารถใส่อาร์ให้ม้าได้ด้วยนะรู้ปะ
เซอานให้มาได้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่โอ้โห โอ้โห
หนูเข้าไปใน Roblox ไม่เห็นตัวพี่
สังกะสี ว่าได้ได้สังกะสีตั้งแต่ต้น
หนูเข้าไปใน Roblox ไม่เห็นตัวพี่ หมายความว่าไงเอ่ย อย่าบอกว่าหนูคือคนที่ถูกลบตอนที่พี่บอกว่า